เรียนผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามและผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพ กรมทหารราบที่สิบสามขอสรุปผลการปฏิบัติงานรอบหกเดือนเพื่อกรุณาทราบดังนี้ จัดกำลังถวายความปลอดภัยแด่พระบรมวงศานุวงศ์รวมหกภารกิจและนำกำลังพลเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญของชาติในทุกโอกาส มีกำลังพลกระทำความผิดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนายส่วนมากกระทำผิดในเรื่องยาเสพติดการดูแลกำลังพลนายทหารและนายสิบที่สำคัญได้แก่มอบทุนการศึกษาจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบแปดทุนรวม สามแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อย บาท จัดโครงการอาหารกลางวันสำหรับกำลังพล เข้าเยี่ยมกำลังพลและครอบครัว ลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับธนาคารกรุงไทยในการช่วยเหลือกำลังพลที่มีหนี้สิน และลดดอกเบี้ยเงินกู้สหกรณ์ของหน่วย จาก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ การดูแลพลทหารที่สำคัญได้แก่ส่งเสริมทหารกองประจำการให้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบแปด นาย จัดตั้งศูนย์กวดวิชาเตรียมเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก มีทหารสนใจสมัครรวม หนึ่งร้อยสี่สิบหก นายผ่านภาควิชาการ แปดสิบแปด นาย เพิ่มขึ้น สองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ จัดการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นให้กับทหารกองประจำการก่อนปลดประจำการ งาน ไอ อาร์ ซี มีอินฟลูเอนเซอร์ สิบสอง บัญชี ดำเนินการโพสต์ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้ง เข้าถึง สามสิบหก ล้านคนเศษ ถูกใจ สามสิบ ล้านครั้งเศษ เพจของหน่วย ห้า บัญชี โพสต์ สองพันหกร้อยหกสิบห้า ครั้ง เข้าถึง สิบสาม ล้านครั้งเศษ มิติกายภาพ มีการจัดกิจกรรม สี่ หน่วย จัดกิจกรรม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้ง ผู้เข้าร่วม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบห้า คน เข้าเยี่ยมเยือนและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์จำนวน สิบห้า ครั้ง การสุ่มตรวจยาเสพติด สรุปผลการตรวจ จำนวน สี่พันหนึ่งร้อยห้า ชุด พบ หนึ่งร้อย นาย ดำเนินการฝึกเตรียมความพร้อมชุดปฏิบัติการพิเศษเผชิญสถานการณ์ การฝึกยิงปืนรณยุทธ์ ไอ พี เอส ซี การฝึกปฏิบัติร่วมกับชุดปฏิบัติการโดรน ดำเนินการฝึกเป็นหน่วยกองร้อย โดยเน้นฝึกการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่กองบังคับการกองร้อย การฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงแบบปิดขั้นตอนในแต่ละรายการกิจเฉพาะ และการฝึกทดสอบหลักนิยมอากาศยานไร้คนขับ มีความพร้อมยานพาหนะ หกสิบแปดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ความพร้อมด้านอาวุธ เก้าสิบแปดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความพร้อมเครื่องมือสื่อสาร หกสิบเก้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ การเบิกรับสิ่งอุปกรณ์ สองร้อยหนึ่ง รายการ ส่งซ่อม ห้าสิบสาม รายการ ส่งคืน ยี่สิบห้า รายการ โครงการจิตอาสาประกอบด้วย จิตอาสาภัยพิบัติ จิตอาสาพัฒนา จิตอาสาเฉพาะกิจ และจิตอาสาไลฟ์สด รวมจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง โครงการทหารพันธุ์ดีกองพลทหารราบที่ สาม เพาะพันธุ์ปลานิลได้ หนึ่งแสนแปดพันแปดร้อย ตัว ผลิตเมล็ดพันธุ์ผักได้ หกสิบเก้าจุดหนึ่ง กิโลกรัม ลงนาม เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุ ทั้งนี้ได้ดำเนินการซ่อมไปแล้วจำนวน สี่ หลัง ปัจจุบันรอการทำพิธีมอบบ้าน การช่วยเหลือประชาชนที่สำคัญประกอบด้วย จัดกำลังพลเข้าช่วยเหลืออัคคีภัยจำนวน ห้าสิบสอง ครั้ง มอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน สี่ร้อยยี่สิบสาม ผืน เข้าเยี่ยมและมอบไม้เท้าให้กับผู้สูงอายุรวม สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด อัน จัดกำลังพลบริจาคโลหิตจำนวน เก้าสิบหก ครั้ง เก้าร้อยแปดสิบหก นาย รวมทั้งสิ้น สี่แสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อย ซีซี การดำเนินการใน สาม โครงการจำนวน เก้าสิบหก ครั้ง ที่สำคัญได้แก่ โครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษ มีการดำเนินการทั้งสิ้นจำนวน สิบแปด ครั้ง โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และอาชีพเสริม แม่บ้านเข้าร่วมจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน และโครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วย กิจกรรมธนาคารขยะ และกิจกรรมร้านไม่ขาย กรมทหารราบที่ สิบสาม ขอจบการสรุปผลการปฏิบัติงานเพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้ครับ